พระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างไรเมื่อภิกขุ ได้รับนิมนต์เข้าบ้านจะต้องทำอย่างไรบ้างทราบไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบเนาะอ๋อ อีกสามท่านที่เหลือเนี่ยทราบไหม ไม่ทราบกันเนาะ <laughs> ไม่ไม่ทราบใช่ไหม อ่าของโยมทราบไหม
ไม่ทราบ
ยังไม่ทราบนะโอเค เดี๋ยวอาตมาจะให้ดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างไรเวลาภิกขุเข้าบ้าน ภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่าง ห้าอย่างนะ ฐานะห้าอย่างอะไรบ้างห้าอย่างคือ ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ โยมเลื่อมใสไหม เวลาภิกขุเข้ามาสู่บ้านเรือนโยม โยมเลื่อมใสไหม ถ้าโยมเลื่อมใส โยมได้อานิสงส์ข้อที่หนึ่ง นะ อ่าอันนี้แหละคืออานิสงส์ที่โยมจะได้ ข้อที่สอง สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง นะ อันนี้เราได้ทำไหม อ่าเวลาภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมลุกลับ โยมกราบไหว้ไหม โยมชี้อาสนะให้ไหม อ่าหรือให้ท่านหาที่นั่งเอาเองอ่าใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นขั้นตอนที่หลายบ้านนะไม่ทำก็มีนะ อ่า เราลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะขั้นตอนทั้งหมดนี้มีอานิสงส์ทั้งสิ้น เอาข้อที่สามนะสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ เห็นไหม กำจัดความตระหนี่ไหม โยมได้กำจัดเพราะโยมถวายทานใช่ไหม ถวายปัจจัยอย่างนี้อ่าโยมกำจัดความตระหนี่เป็นมลทินละนะ กำจัดความตระหนี่เนี่ยจะคู่กับการจาคะเลยสองข้อนี้มาคู่กัน มีการจำแนกแจกทานตามสติกำลังในข้อที่สี่ นะ เราจำแนกแจกทานตามสติกำลังในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ ข้อที่ห้าอะไรเคยขอฟังธรรมะจากท่านไหม อ่านั่นน่ะ ถ้าโยมได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่ตระกูลใด ตระกูลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอะไร ที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ นะ ถ้าเราอยากได้ปัญญา ขอฟังธรรมะท่าน ท่านจะแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ นะ ธรรมะนี้พระองค์เรียกว่าเป็นสุขตะวินโยระเบียบถ้อยคำของพระสุคต นะ อันจะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ นะ นี่คืออานิสงส์ห้าข้อห้าประการนี่แหละพิธีกรรมของพระพุทธเจ้า นะเราปฏิบัติอย่างนี้ พระศาสดาทรงบัญญัติอย่างนี้ในพุทธศาสนา นะเราจะได้ทำได้ถูกต้อง ส่วนเลิกดียามดีนั้นนะเลิกยามพระศาสดาตรัสไว้อย่างไร เวลาอาตมาถามว่าศาสดาบัญญัติอะไรโยมจะไม่ทราบกันนี่คือปัญหาของชาวพุทธ บอกแต่อาจารย์เราบอกอย่างนี้แต่ศาสดาผู้เป็น คนบัญญัติครั้งแรกเป็นสัพพัญญูเป็นบรมครูของอาจารย์เราอีกทีหนึ่ง ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นได้พูดไว้อย่างไรเราไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้นี่แหละองค์ความรู้ที่อยากจะมอบให้พวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปถ่ายทอดต่อ ให้กับเยาวชนทุกคนนะเพราะพวกเราเป็น เป็นแหล่งเป็นฐานข้อมูลใหญ่ที่จะสืบทอดกันต่อไปนะอ่า นั้น เลิกดียามดีมงคลดีเนี่ยพระผู้มีพระภาคไม่ได้บอกว่าเอาเลิกสะดวกเลย พระองค์บอกว่าอย่างไรสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี เห็นไหม เวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกันนี่คือเลิกยามของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา นะ อืม เนี่ยโยมดูพระสูตรนี้ สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเป็นเลิกดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย เห็นไหม อืม เนี่ย เราจะมีความรู้เหล่านี้ขึ้นมากมายเลยทุกๆเรื่อง นะ พิธีกรรมอย่างที่โยม บอกว่าเห็นเป็นประจำแต่ลืมบอก พิธีกรรมเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นอะไรเป็นเดรัจฉานวิชา เห็นนะ เราอยากให้ที่บ้านเป็นมงคลแต่เราพามิจฉาทิฏฐิเข้ามาแล้วใช่ไหม เอาเราลองดูว่าพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในพระสูตรไหน ศาสดาของเราเอง นะ เนี่ยพระองค์ตรัสไว้ สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกคือผู้ให้ถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างนะ ทำพิธีอะไรบ้างทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้าย นะ เนี่ยทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงซัดโปรยแก่โปรยลำ ทำพิธีเสกเป่าเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไร่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือน เห็นนะ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง